สวัสดีครับผม วันนี้รับอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Nissan Almera นะครับ ปัญหาเครื่องยนต์ สั่นสะดุดขับไม่ได้แล้วนะครับคันนี้ เราแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปัญหาเกิดจากอะไรไปดูในคลิปกันเลย อ่ะ Nissan Almera นะฮะวันนี้มา test หัวฉีดนะครับคันนี้ยกสไลด์จากจันทบุรี นะมาทำการ เช็คนะครับ เดี๋ยวผมจะตวงหัวฉีดให้ก่อน เดี๋ยวจะกดทดสอบ ให้ดูทั้งสามหัวนะ อันนี้อาการ เครื่องยนต์ สั่นสะดุดวิ่งอืดวิ่งไม่ออก เห็นความต่างไหมครับ น้ำมันห่างกันมากนะฮะหัวฉีดเสียทั้งหมดสามหัวเลยนะครับผม ที่ดีที่ดีที่สุดนะแต่ดีที่สุดคือหัวที่สองนะครับ เพิ่งไปเปลี่ยนหัวฉีดมานะครับทั้งสามหัวเลยนะครับ ดูแล้วหัวฉีดไม่น่าใช่ของแท้นะเดี๋ยวเราสั่งอะไหล่ชุดใหม่มาเปลี่ยนให้นะครับอ่ะ Nissan Almera คันนี้นะที่บอกว่า หัวฉีดเป็นปัญหานะครับตอนนี้เราเปลี่ยนหัวฉีดชุดใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้อาการของเครื่องยนต์ก็คือ เดินเบาไม่นิ่งนะแล้วก็สั่นมากนะแล้วก็ไฟออโต้โชว์นะครับ เครื่องยนต์ขับไม่ได้แล้วนะฮะ ส่วนคันนี้อาการมาหนักมากนะครับอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอาการของคันนี้นะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับคือ ก่อนหน้านี้นะฮะเขาได้ เข้าอู่ซ่อมแห่งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนแคทตาไลติกมานะครับแล้วก็ คอยจุดระเบิดทั้งสามตัวนะฮะแล้วก็ หัวฉีดนะครับทั้งสามตัวหัวเทียนด้วยหนึ่งชุดนะครับ Almera คันนี้นะครับ แคทตันนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้นะฮะตอนก่อนซ่อม ตรงคอท่อไอเสีย แดงนะครับเหมือนเหล็กโดนเผาไฟเลยนะครับ แคทตาไลติกเปลี่ยนมานะครับ ใช้ไม่ได้นะครับระวังให้ดีนะครับเวลาไปเปลี่ยนแคทตาไลติก ไม่ใช่ของแท้อย่าไปใส่นะครับใส่เป็นปัญหาแน่นอนนะครับ พอความร้อนนะครับมันเข้า มาสูงนะฮะ หัวฉีด นะครับจ่าย จ่ายน้ำมันหนา หัวฉีดเพิ่งไปเปลี่ยนมานะฮะ แต่หัวฉีดกลับเสียนะฮะเพราะจ่ายน้ำมันหนาหมายความว่าหัวฉีดมันรั่วนะครับ เข้ามาในห้องเผาไหม้นะดีมากที่เครื่องยนต์ไม่พังก็คือว่าถ้าจ่ายหนา เปอร์เซ็นต์ที่วาล์วนะครับ จะรั่ว เยอะมากนะครับ ก็คันนี้จบแล้วนะครับ สิ่งที่เราทำไปนะครับมี ตัดแคททิ้งเลย <laughs> ทะลวงเลยทิ้งเลยนะครับแล้วก็ สั่งหัวฉีดชุดใหม่หนึ่งชุดมาใส่นะครับสำหรับหัวเทียนต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าดำ เหมือนการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ ต้องเปลี่ยนหัวฉีดเอ่อหัวเทียนใหม่นะครับ หัวฉีดหนึ่งชุด แคททะลวงทิ้งเลยนะครับ คันนี้เดินนิ่งกิ๊บนะครับ นี่นะรอบเครื่องยนต์นะครับ นี่นะ ออกไปวิ่งทดสอบไฟไม่เด้งไม่โชว์แล้วนะครับ รถวิ่ง smooth smart เลยนะฮะคันนี้พร้อมส่ง ให้กับ เอฟ ซี ของเราคันนี้สไลด์มาจากอ่า เอ่อเมื่อเมื่อช่วงต้นคลิปผมพูดว่าอ่าปราจีนบุรีไม่ใช่จริงๆ เป็นนครนายกนะครับ <laughs> อ่ามาจากนครนายกนะคันนี้สไลด์มาเลยนะ ต้องการ ซ่อมรถที่อู่ของเรานะครับ เพราะไปโดนมา หลายหมื่นแล้ว รถไม่จบนะครับ คันนี้ก่อนส่งมอบนะครับผมจะขอเวลา เอฟ ซี ก่อนหนึ่งวิ่งทดสอบทดลองก่อนระยะทางไกลๆนะเพื่อ เพื่อนะฮะ เกิดปัญหาอุบัติเหตุไฟเด้งไฟโชว์นะจะได้แก้ไขให้นะแต่หลักๆคันนี้มาสตาร์ทติดนะเครื่องยนต์สั่นเขย่าขับไม่ได้เลยรถไม่มีกำลังนะครับคันนี้ จบแล้วนะครับ ขอเวลาทดสอบก่อนแล้วก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น เราก็จะโทรให้ เอฟ ซี มารับรถ ของเราเลยนะครับเมื่อเช้า เอฟ ซี เพิ่งโทรมาตามนะครับ วันนี้ กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ อย่าลืม อย่าลืม กดติดตาม กดรูปกระดิ่ง อย่าดูอย่างเดียวนะครับผม